รุ่นที่ใฝ่ฝันของสายลุยหลาย ๆ คนนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นแบบรถกระบะสำหรับยอดมนุษย์เลยนะคะ คันนี้อย่างกับป้ายแดงเลยนะ ไม่ถึงล้าน สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคลิปพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่าด้านหลังนบเนี่ยเป็นกระบะนะครับที่ มีค่าตัวถึงเกือบ สอง ล้านบาทเลยนะครับนะ ตอนที่ออกป้ายแดงมาเมื่อ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนเลยนะครับ คันนี้นะกับด้านหลังเป็น King of Off-Road นะครับ ที่ราคาแพงมากเลยนะครับ เป็นรุ่นกระบะพรีเมียมนะครับนะแล้วก็บอกเลยว่ามีสิ่งต่างๆพิเศษมากมายนะครับ กับรถคันนี้ที่ติดมาให้นะครับ ก็บอกเลยว่าเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะครับนะแล้วตอนนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยว้าวมากๆเลยนะครับ หายไปเนี่ย เกือบ ห้าแสนเลยนะ ห้าแสนเลยนะครับ ตอนนี้ราคาค่าตัวคันนี้ไม่ถึงล้าน สามแสนนะครับนะ บอกเลยว่า น่าใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวนบพาดูดีกว่านะครับนะ ก็บอกเลยว่า Ford Raptor คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองพัน นะครับ ดีเซล สายลุยนะครับสำหรับสายออฟโรดสายลุยนะ บอกเลยว่าตัว Raptor เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ใฝ่ฝันของสายลุยหลาย ๆ คนนั่นเองนะครับมานะเดี๋ยวเราพามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยคือ เห็นว่าคำว่า Ford นะครับ F O R D อยู่ตรงกระจังหน้านะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยรูปร่างภายนอกจะเหมือนพลาสติกนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่พลาสติกนะครับ เป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆนะครับ นะ บอกเลยว่าเทียบกับเหล็กได้เลยนะครับนะ แล้วก็ถัดมานะครับเป็นไฟ daylight นะครับนะบอกเลยว่าก็สวยงามนะคะ ไฟดูคมมากนะครับสำหรับรถสายกระบะนะครับ ด้านในเนี่ยจะตกแต่งด้วยสีดำนะครับ วัสดุไฟข้างในนะครับ ก็ใช้เกรดเดียวกับด้านหน้ากระจังหน้าเลยนะครับ บอกเลยว่าเป็นวัสดุที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ รถ Raptor คันนี้หลายชิ้นในรถคันนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนนำเข้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็บอกเลยว่า ค่าตัวเนี่ยถึงมีราคาเกือบ สอง ล้านนะครับนะนำเข้ามาจากอเมริกาทั้งนั้นเลยนะครับนะแล้วด้านล่างรุ่นนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกเขาก็ดูแบบหรูหรานะครับ high-end นะ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวถัดมาพามาดูตรงข้างๆนะครับ ข้างๆเนี่ยเขาบอกกันว่าตรงบังโคลนหน้าซ้ายขวาเนี่ย ชิ้นนี้นะครับ ทำมาจากวัสดุพิเศษเช่นกันนะครับ มีความแข็งแรงกว่าเหล็กทั่วไปเยอะนะครับโทษนะครับมีอุบัติเหตุนะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยจะไม่เป็นคันที่ถูกชนแล้วกระเด็นแน่นอนนะครับ เพราะว่า ด้วยตัวรถนะตัวถังกับวัสดุต่างๆเนี่ยทำให้รถเนี่ยแข็งแรงนะครับนะรับรองรถที่เข้ามาชนเนี่ยยับแน่นอนนะครับนะความพิเศษของรถคันนี้เลยนะครับ อยู่ที่ โช้คทั้งสี่ต้นนะครับ หน้าหนึ่งคู่นะครับ หลังหนึ่งคู่นะ เดี๋ยวพามาดูตรงโช้คด้านล่างดีกว่านะครับ ถ้าเห็นแวบๆเนี่ยจะเห็นแบรนด์ของโช้คเลยนะครับ เป็นโช้ค Fox นั่นเอง คือโช้ค Fox เนี่ยก็เป็นตัวโช้คที่นำเข้ามาจากอเมริกาเช่นกันนะครับ มีราคาสูงมากเลยนะครับ แล้วด้านในของโช้ค Fox เนี่ยก็จะมีสปริงพิเศษด้านในสีส้มๆให้อีกด้วยนะครับ ก็รถรุ่นนี้ถึงเหมาะกับรูปแบบนะครับ พื้นผิวถนนทุกรูปแบบเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะลุยหินใหญ่หินเล็กนะครับ ลุยน้ำเนี่ยรับรองว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตามที่สายลุยชอบได้เลยนะมาเดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะคะ ตรงบันไดนะ เป็นบันไดของ Raptor แท้เลยนะครับ มีเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นด้วยนะครับ เป็นเหล็กนะครับที่หลอมขึ้นมานะครับ ให้มีดีไซน์ที่ไม่เหมือน Ford Ranger รุ่นอื่นเลยนะครับ มีรูมาให้นะครับ สะดวกแก่การทำความสะอาดนั่นเอง ถัดมานะครับ ด้านหลังนะ คือตัวยางที่ติดมากับรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นโตโยนะครับ Open Country นะครับ ขอบยางเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับนะ ขอบยาง สิบเจ็ด นะ แล้วก็ล้อแม็กของเขาเนี่ยเป็นสี Hyper สีดำนะครับ สีพิเศษเลยนะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวน็อตของล้อแม็กเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะครับ กว่า Ford Ranger รุ่นอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับเป็นน็อตลวดลายสวยงามเม็ดใหญ่นะครับ รับรองว่าไปลุยกระแทกแรงแค่ไหนยังไงล้อ Ford Raptor ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังดีกว่านะครับอ่าบอกเลยว่าเดี๋ยวด้านหลังเนี่ยก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเช่นกันนะครับสำหรับนบแล้วนะไม่เคยเห็นโลโก้ฝาท้ายกระบะคันไหนนะครับ สวยเท่าคันนี้เลยนะ เดี๋ยวมาพามาดูนะครับสำหรับรุ่นย่อยนะ Ranger นะครับ ก็โลโก้เล็กหน่อยนะ แต่ว่ารูปแบบโลโก้เนี่ยก็สวยงามนะครับนะนี่แล้วตรงนี้นะคะเป็นซีรีส์ของเขา Raptor นั่นเองนะคะ เป็นโลโก้ที่บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับ เหมาะมากเลยนะคะ เหมือนเป็นแบบรถกระบะสำหรับยอดมนุษย์เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับนะ แล้วที่พิเศษกว่านั้นเนี่ยเลยหลายคนคิดว่าแบบยังไงฝาท้ายเนี่ยต้องหนักแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเขาออกแบบมาพิเศษมากเลยนะครับสำหรับฝาท้ายนะ แบบเบามากนะคะขนาดเนี่ยครับเบาแบบเบาจริงๆ เอาตรงๆเบากว่ารถเก๋งบางรุ่นอีกนะครับ แบบว่าเบามากนะครับเนี่ยครับเบามากนะครับก็คือจะเปิดใช้หรือว่าพับเก็บเนี่ยรับรองว่าสะดวกมากเลยครับนะ แล้วก็เป็นรถที่แม็กไลเนอร์ต่างๆนะ บอกเลยว่าแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเฉลยให้ดูนะว่าไมล์คันนี้เท่าไหร่นะคะ บอกเลยว่าน้อยที่สุดในตลาดแล้วนะครับมานะครับเนี่ยคือแบบไม่มีฝาท้ายรถกระบะคันไหนที่นบสามารถ ปิดด้วยมือเดียวได้เลยนะ แต่คันนี้ทำได้นะครับเนี่ยคือแบบระบบล็อกของเขาก็ดีมากเช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดนะครับ ที่ยึดลากจูงเนี่ยยึดกับแชสซีเลยนะครับ ก็รับรองว่าไม่ว่าจะลากอะไรหนักๆเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับ บอกเลยว่า ไว้ใจ Raptor ได้นะครับ ถ้าเข้าป่าลุยเขาเลยเนี่ย Raptor ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวนบพาไปดูด้านในเลยดีกว่า เปิดมาด้านในนะครับ ก็ว้าวแล้วนะ บอกเลยว่าไม่ว่าเป็น Ford Ranger ธรรมดาหรือว่า Ford Everest เนี่ยก็สู้ Raptor ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าทำมาจากวัสดุที่ดีมากๆเลยนะครับ ลวดลายเนี่ยดูทะมัดทะแมงแล้วก็ดูเท่สุดๆไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวไล่กันก่อนเลยนะ พอ step หลังจากที่เราขึ้นบันไดมาเนี่ย ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ scuff plate ชื่อว่า Ford Performance มาให้ด้วยนะครับ นะ ก็บอกเลยว่ารอยต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับ คันนี้อย่างกับป้ายแดงเลยนะ บอกเลยว่าถ้าคิดจะซื้อ Raptor นะครับ ตอนนี้นะครับ คันนี้เนี่ยต้องเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ เพียง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับค่าตัวไม่เกินหนึ่งล้านสามนะครับ เดี๋ยวเฉลยราคาทีหลังนะครับ ก็บอกเลยว่าพวงมาลัยของเขานะครับ มีสัญลักษณ์ Raptor ไว้ให้นะครับ Cruise Control มีมาให้นะคะ Paddle Shift มีมาให้พร้อมเลยนะ นะครับนะบอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยเบามากนะครับ แล้วก็เบาะของเขานะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่า เนี่ยครับสลักคำว่า Raptor อยู่ด้านหลังตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เบาะหนังดีไซน์สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษของรถนะครับ ก็คือจะหมายถึงว่าพร้อมลุยทุก หก สถานการณ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปลุยแบบไหนนะครับ Terrain Mode นะครับหนึ่งเลย Normal Mode นะครับ Sport Mode นะครับ แล้วก็ Snow ก็มีครับลุยหิมะก็ได้นะครับ แล้วก็ลุยโคลนก็ได้ ลุยทรายก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น Baja Mode นะครับ แล้วก็ Rock Mode ลุยหินนั่นเองนะ ไฟนะ ปรับได้ทุกระดับเลยนะ มีระดับมาให้ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ นะ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอ touch screen นะ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ติดอยู่เลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยไม่ได้ถอดออกนะ นะครับ วิทยุแอร์ทุกอย่างใช้ได้นะครับ ขับสี่ขับสองเลือกได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวโนพาไปนั่งด้านหลังบ้างดีกว่าว่า ด้านหลังเนี่ยให้มิติแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ ก็นะครับ feeling นะ รู้สึกว่ารถคันนี้นี่แบบนั่งสบายมากนะครับ บอกเลยว่า ให้ทัศนวิสัยด้านหน้าเนี่ยดีมากนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแถวหลังเนี่ย ต่ำไปหรือว่าสูงเกินไปนะครับ ก็อย่างกับนั่งรถเก๋งเลยนะนะ เมื่อกี้ลองนั่งลองขับ รถคันนี้วนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็บอกเลยว่าเหมือนขับรถเก๋งเช่นกัน เพราะว่าไม่รู้สึกเลยว่าพวงมาลัยหนักนะครับ นะ feeling เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มกับค่าตัวเกือบสองล้านนะครับ มีที่ชาร์จมาให้นะ แบบชาร์จไฟบ้านเลยปลั๊กแบบชาร์จไฟบ้านเลยนะครับสำหรับ คนที่ชอบไปตั้งแคมป์เนี่ยครับ ก็เหมาะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบบทั่วไปนะครับ ที่จุดบุหรี่นั่นเอง หนังดำนะครับ เดินได้ด้วยสีน้ำเงินนะ ก็ให้ความรู้สึกเท่นะครับ เท่มาก แล้วก็หลังคาดำนะ ครับ เดี๋ยวโนพาไปดูด้านตัวเครื่องบ้างดีกว่า ด้านหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ห้องเครื่องนะครับ เมื่อกี้นะคะ เปิดฝาขึ้นมาก็บอกเลยว่า ใช้งานสะดวกนะคะ เพราะว่าเป็นโช้ค เนี่ยครับ มีโช้คมาให้นะครับ แค่เปิดตรงนี้ก็ เด้งขึ้นมาให้แล้วไม่ต้องใช้แรงเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะ การันตีว่าไม่มีชนหนักทั้งหน้าทั้งหลังแน่นอนนะครับ รถเนี่ยแทบจะไม่ผ่านการทำสีมาเลยสักชิ้นหนึ่งเลยนะครับนะเครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ดีเซลนะครับ บี ไอ Turbo นะคะ เป็นเทคโนโลยีของ Ford Ranger ใหม่ล่าสุดนะครับ ใส่มาให้สำหรับ Raptor เท่านั้นเลยนะ ก็ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยพร้อมนะครับ ให้คุณได้เป็นเจ้าของนะครับ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่ากับราคาค่าตัวตอนแรกป้ายแดงนะครับ ประมาณล้านเจ็ดแสนนะครับ หายไปเยอะมากนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยบอกเลยว่า รีบนะคะ เพราะว่าที่รถบ้านคุณฉัตรชัยเนี่ย มีคันเดียวเท่านั้นนะครับนะ ไม่มีแล้วนะ คันนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นรถที่ บอกเลยว่าลองมาขับดูนะครับ ถ้าชอบจริงๆนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนที่ชอบสายออฟโรดนะครับ แล้วก็ รับรองว่าถ้าได้ลองไปครอบครองเจ้า Raptor ตัวนี้แล้วเนี่ย คุณจะลืมรถกระบะไปทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เคยได้ลองขับมานะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ตัว high-end ของวงการกระบะเมืองไทยจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ กับ Raptor ตัวนี้นะ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ น้อยที่สุดแล้วนะครับ ราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะ เราตั้งราคาเนี่ยอยู่ประมาณแบบบางเจ้าเนี่ยเลขไมล์เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น นะ แต่ตั้งราคาเท่าเรานะครับ แต่คันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ลองมาดูตัวจริงกันได้ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ วันนี้นบลาไปก่อนนะคะ ฝากเจ้า Raptor ไว้ด้วยนะครับ